สวัสดีครับนี่ ไม่ได้รีวิวนานแล้วนี่สำหรับเจ้ารถเกษตรวันนี้มา รีวิวการบรรทุกอีกรอบนึงครับนี่ห่างหายไปนาน นี่ โอ้มาดู มาดู ตัวรีวิวกันตัวจี๊ดก่อนนี่ ขับเลย <laughs> นี่มาดูคนขับ เอาครับอะ ยังไงยังไง นี่ ครับ โอ้ ตอนนี้ก็ติดเครื่องแล้วนะครับผม วันนี้ก็มารีวิวเจ้า หัวกุดครับ ห่างหายไปนานนะครับ วงการสะเทือนเหมือนกันนี่นี่ ดูว่า บางท่านว่ารถสภาพนี้จะวิ่งได้ไหมครับนี่ครับ พลังสูบเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงไหนก็วิ่งได้นะครับผม ไม่เหมือนรถแบบ สี่สูบ สี่สูบถ้าสูบไหนไม่ทำงานมันจะพุบพับพุบพับนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ไม่ต้อง คิดอะไรมากครับชอบก็จัดนะครับผมดู อันนี้ระบบแบบ สะเทือนสะเทือนนี้ยังใช้งานได้นะครับผม เห็นไหมตัวตุ๊กตามันดิ้นได้แต่ยังใช้ได้นะครับ ก็ จะบรรทุกมันไปขายครับสำหรับวันนี้ก็ จะมารีวิวการวิ่งนะครับว่า สภาพแบบนี้จะวิ่งได้ไหมหรือไม่ได้นะครับนี่ครับใช้ในงานได้นะครับผม สำหรับท่านใดที่ว่าชอบ รถเกษตรหรือว่าเจ้าตุ๊กๆหรือว่าเจ้ารถ อะไรก็แล้วแต่ขอให้มี พลังสูบเดียวแบบ แบบไหนก็แล้วแต่ครับว่า จะจะจะใช้ได้งานได้จริงไหมครับอันนี้มารีวิวให้ดูเลยนะครับ อันนี้ก็จะมารีวิวแบบ พอสังเขปให้ดูนะครับว่าการใช้งานของมันนะครับใช้งานแบบ ง่ายสบายนะครับประหยัดงบด้วยนะครับผมดู ดูแล้วมาดูการออกตัวออกอะไรนิดนึงนะครับผม แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับเจ้าหัวกุดคันนี้ เครื่องเป็นฝาแดงครับแต่ขายไปเลยนะครับ ซื้อเครื่อง อ่า พลังสูบเดียวมาใส่ครับไม่ต้อง ดูแลรักษาเยอะนะครับนี่ครับมาดู ใช้งานได้นะครับบางคนที่ไม่กล้าตัดสินใจครับดูนะครับนี่ อันนี้ก็ ทุกมันไปขายนะครับระยะทางก็ สี่ห้าโลนะสบายนะไปแล้วครับผม สบาย ไปละ ไปแล้วครับในสภาพอย่างนี้นะ ใช้ได้นะ คลิปนี้ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมาติดตามชมตอนต่อไปครับ สำหรับเจ้าหัวกุด